ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ เราจะมาดูระบบเกมข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เราจะเข้าไปเริ่มเกมกันเลย Let's go สำหรับใครที่เป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ก็ลองมาหาโหลดเล่นได้นะครับ เนี่ยหน้าตาเข้าเกมมาก็ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเพื่อนนะครับ ไว้รับของ อันดับก็มีนะครับ อัญเชิญ อัญเชิญมาดูตรงหน้าอัญเชิญกัน
卍解。
อันนี้สำหรับเติมเงินนะครับสำหรับใครที่มีเงินเติมก็เติมได้นะครับ
千本桜影吉。
ส่วนสายฟรีอย่างผมก็ ไม่เติมครับ แล้วก็อัญเชิญฟรีไปครับผม มีตัวละครให้เล่น ครับ การ์ตูนก็ขนมาครบทุกตัวนะครับ การ์ตูน ขนมาทุกตัวหลักนะครับ นี่ก็เป็นอัญเชิญนะครับ เสร็จก็จะมีระบบอีกเยอะนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของการรับของ การผจญภัยอัตโนมัตินะครับ คือแวะเข้ามาแล้วก็กดรับของได้เลยนะครับ เก็บประสบการณ์แล้วก็ ของที่เราต้องใช้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมเป็นช่วงๆนะครับ วันนี้มีจดหมายส่งของมาให้ด้วยนะครับ รับ สำหรับคนที่ เคยเล่นนะครับ ก็คงจะพอจะรู้แล้วนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่นะครับ และก็อยากจะผ่านไปไกลๆก็ แนะนำก็คืออัพตัวครับ อัพตัวเยอะๆ พยายามอัพเวลให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ กิจกรรมช่วงนี้ก็จะมี หน้าร้อนนะครับ ตอบของ แล้วก็จะมีให้ลองเล่นด้วยนะครับ ก็จะมีหลายจุดอยู่ สำหรับ ตอนนี้ก็ผมก็เวล 47 นะครับ ก็ถือว่าเวลไกลแล้ว แล้วก็ผ่านมาถึงบทที่ 12 ได้แล้วนะครับ ถือว่าผ่านมาไกลมากนะครับ ตอนนี้ยังไปต่อไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าด่าน 13 นี้ต้องรอเวล 50 นะครับ สำหรับใครที่จะเล่นก็ แนะนำคร่าวๆนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีหน่วยนะครับ หน่วย นี้เราก็ต้องเข้าคล้ายๆกิลด์ครับ อารมณ์เหมือนกิลด์ครับ ก็จะมา บริจาค ให้กับ หน่วยนะครับ แล้วเราก็จะได้ของ เพิ่มเติมกันไป สำหรับใครที่ อยากจะเล่นแบบเพลินๆเล่นแบบยาวๆก็ เล่นได้เรื่อยๆครับสำหรับใครที่ อยากจะแค่มารู้จักเกมนี้อยากจะมาลองเล่นก็ระบบเกมก็คร่าวๆนะครับ ก็จะมาแนะนำให้รู้จัก ในกิลด์ก็จะมีบอสประจำหน่วยนะครับ ซึ่งก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ก็มาท้าทายได้ครับประจำวัน2ครั้ง แล้วเราก็จะมา โชว์ ของส่วนทีมนะครับ ทีมนี้ก็จะเป็นพวกอัพพลังตัวอัพของ อันนี้จะเป็นการที่เราสะสมตัวแล้วเราก็จะมีพลังค่าลงมือก่อนนะครับ ถ้าเราค่าพลังลงมือเยอะกว่า เราก็จะสามารถตีคู่ต่อสู้ได้เร็วกว่า ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกการอัพ ระดับของตัวละครเรานะครับ แล้วมันก็จะมาอัพไฟล์ได้ แล้วก็จะเพิ่มพลังรวมให้ อันนี้อาวุธวิญญาณนี้ก็จะเป็นส่วนของอัพตัวเฉพาะนะครับ แต่ว่าตัวของเรายังมีไม่ครบขนาดนั้นนะ ตัวเราไม่เยอะนะครับแนะนำตัวละครกันหน่อยแล้วกันนะครับ ตัวละครของเรานะครับ ตอนนี้ของผมก็มีประมาณนี้นะครับ ตัวระดับ SSR นะครับ มี สุยฟงตีเดี่ยวนะครับ ตีค่อนข้างแรงนะครับ อันนี้ UR นะครับ ลูเคียก็ระดับ R เฉยๆนะ แต่ก็เล่นอยู่เหมือนกัน นะครับ แต่ละตัวก็ ระดับ SSR เป็นอย่างต่ำนะฮะ นี่ก็เป็นทีมหลักๆนะครับ ที่ดันไปจนถึงระดับตัว ดาวสีม่วงนะครับ นอกนั้นก็ยัง เพิ่งมีไม่กี่ตัวเองครับ เอาละแล้วก็จะมี quest ให้รับประจำวันนะครับ ก็เหมือนเกม ทั่วไปนะครับ ที่เป็นแนวเกมออกอนิเมะ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูระบบส่วนของการท้าทายนะครับ ท้าทายก็จะมีส่งตัวละครนะครับ ไปทำภารกิจแล้วเราก็จะได้ของมา จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขให้เราว่าต้องใช้ตัวประเภทไหนไปส่ง ถึงจะส่งได้นะครับ ถ้าเราครบเงื่อนไขเราก็จะสามารถทำภารกิจ ได้นะครับ ก็ส่งไป ทำภารกิจแล้วเราก็ ครบกำหนดเวลาแล้วเราก็จะได้รับของนะครับ ก็ไม่น่าเข้าใจยากครับ ถ้าเกิดคนเล่นเกม บ่อยๆก็น่าจะพอเก็ต ก็คือส่งตามเงื่อนไขของมันเลยนะครับ ถ้ามันไม่ครบเงื่อนไขก็จะส่งไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ของไม่ครบตัวไม่ครบนะครับไม่มีประเภทโล่นะครับ แล้วก็จะมีพวกท้าทายอันนี้ก็จะสามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงจุดสุดท้ายของด่าน ส่วนอันนี้ก็เป็นท้าทายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับท้าทายก็จะมี arena นะ arena ก็จะมีให้ไปสู้ใน arena อันดับของเรานะครับ ประมาณนี้ครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป้ก็เป็นพวกไอเทมที่เราเอาไปใช้ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปเราจะพาไปดูเรื่องของการต่อสู้นะครับ หน้าตาฉากเล่นการต่อสู้มันจะประมาณไหนนะครับ เราสู้อะไรดีเอ่ย เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ ไปลุยกันเลย โยโย่ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นการสู้ Dungeon Epic นะครับ ก็จะเป็นระบบ ที่สามารถมีตัวเสริมมาช่วยได้ 3 ตัวนะครับ ปกติมันตีได้ 6 ตัว อันที่จริงก็กดข้ามได้นะ แต่ว่านั้นคือกรณีที่เราได้ 3 ดาวไปแล้วเราจะกดข้ามได้นะ แต่ตอนนี้เก็บได้แค่ 2 ดาวนะครับสำหรับด่านนี้ skill แต่ละตัวคร่าวๆนะครับ จะให้ดู ตัวนี้จะตี 1 ตัวที่หนักมากๆนะครับ และยิงตัวด้านหลังนะครับ ทำ damage ได้แรงก็ตัว นั่นเลยครับ แต่ถ้าจะผ่านด่านมาให้ได้ขนาดนี้ก็คือต้องพยายาม อัดให้เต็มนะครับ skill พวกเลเวล พยายามอัดให้ได้เยอะที่สุดนะ เพราะว่าวิ่งด่าน สูงๆนี่ศัตรูเราจะแข็งแกร่งมากๆมากๆเลยนะครับ ชนิดที่ว่าอัพให้เต็มยังไม่ค่อยจะผ่านให้เลยนะครับ สำหรับคนที่เล่นใหม่นะครับ ก็จะมีแจกตัวในช่วงแรกให้นะครับสำหรับ
時間があるまい。
ผมก็ได้ตัว มังกรน้ำแข็งเมื่อกี้นะครับได้มาวันที่ 7 นะ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวใช้พายุนะครับ ก็คือตัวที่โดนฟันอยู่ตอนนี้ครับ จะได้มาเป็นตัวระดับแรกๆนะของเกม ถ้าทางจะแย่ ถ้าทางจะไม่รอด และอีก 2 ตัว ตายยกทีมแล้วครับ โอ้ เกือบครับ เกือบไม่รอด ได้ดาวเดียวอีกต่างหากครับรอบนี้ ก็นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น ภาพรวมๆของเกมนะครับ สำหรับใครที่ชอบเกมแนวนี้ชอบเกมอนิเมะนี้ก็ถือว่า น่าจะถูกใจนะครับ เพราะว่าภาพสวยครับ แล้วก็กราฟิก skill อะไรต่างๆ ก็ถือว่าโอเคครับ ดูดี เล่นเพลินๆ ช่วง ว่างๆ ได้ดีครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของการกดถูกใจนะครับ ก็ไม่ได้อะไรเป็นพิเศษได้ของเล็กๆน้อยๆไป แต่สำหรับคนที่อยากจะผ่านมาจนถึงระดับประมาณด่าน 12 นะครับ ก็คือเงื่อนไขก็คือต้องมีเวลถึงเลเวล 46 นะครับ เวลรวมของตัวของกิลเราของประมาณว่า เป็นตัวละครหลักรวมของเรานะครับ ก็คือตรงจุดนี้นะครับ ต้องเวล 46 นะครับ ถึงจะเล่นด่านที่ 12 ได้นะครับ ส่วนด่านถัดไปต้องรอเวล 50 นะครับ และที่สำคัญต้องสะสมดาวรวมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งถึงจะเล่นได้ ก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับ แนะนำก็คือตัวละครตัวนี้นะครับ ประเภทการตีคือตีได้ค่อนข้างรุนแรงนะครับ skill ว่า 1 ตัวด้านหลังเน้นๆนะครับ damage จะรุนแรงมากๆ ที่ควรมีเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่แบบว่าตีแรงอีกตัวก็คือตัวนี้นะครับ ตีค่อนข้างแรงอยู่ ถ้าได้ก็บันได้ครับ มันจะมีส่วนของอาวุธนะครับ อาวุธเลเวลนี่ก็อัพอัดให้ตันไปเลยครับแบบไม่ต้องสนใจเลยครับ ถ้าอยากจะเล่นให้ผ่าน ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนะครับที่แจกฟรีนะครับ มีโอกาสจับมาใช้ได้ ตัวนี้ได้มาจากกิจกรรมหน้าร้อนนะครับ ส่วนตัวหลักก็คืออิจิโกะ อิจิโกะนี่ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จากตอนแรกก็ระดับ R เองมั้งก็อัพมาเรื่อยๆจน SSR แล้วนะครับ ใช้เวลาอัพนานพอสมควรครับ กว่าจะมาขนาดนี้ได้ นี่ครับ หลักๆที่ใช้ก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับ ก็คือพยายามอัดเวลให้สูง แล้วก็อัพ skill ให้ตันนะครับ แล้วก็อัพคุณภาพตัวให้มันเป็นระดับสีม่วงนะครับ skill นี่คือต้องจัดเต็มครับ จัดเต็มจัดหนักไปเลย นี่ก็คือระบบคร่าวๆนะครับ นี่ก็มีพวกอัพคุณภาพ อัพเลเวล อัพอุปกรณ์อะไรก็อัพมาเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ คิดว่าน่าจะแนะนำครบถ้วนนะครับ ไม่ครบถ้วนมาก แต่ก็น่าจะเล่นได้สบายๆนะครับ นี่ครับ ผ่านมานะครับ 1 2 3 จนไปถึงด่าน 12 ล่าสุด